ตาเหยี่ยวเซียนบอล วิเคราะห์ไม่มั่ว ชัวร์ทุกคู่ ตาเหยี่ยวการันตี วิเคราะห์คาดการณ์แมนยูพบนิวคาสเซิลพรีเมียร์ลีก ในเกมวันนี้ ฟอร์มของทั้งสองฝั่งไม่อยู่กับร่องกับรอย แพ้ชนะสลับกันไปมาทั้งคู่ แต่อย่างไรก็ตามทางตาเหยี่ยวให้น้ำหนักทางเจ้าบ้านมีภาษีดีกว่า เนื่องจากนิวคาสเซิลมีผลงานในการเป็นทีมเยือนที่ไม่ค่อยน่าประทับใจ หลังแพ้ไปถึง 2 นัดจาก 3 เกมเยือนล่าสุด ทางผีแดงเองยังมีนักเตะบาดเจ็บถึง 3 คนที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้น มัตไทส์เดลิก คอบบี้ไมนู และบรูโน่แฟร์นันเดส ทำให้เกมนี้แม้เจ้าบ้านจะได้เปรียบ แต่สกอร์ไม่ห่างกันแน่นอน สกอร์ที่คาด แมนยู 2-1 นิวคาสเซิล โคเวนทรีซิตี้พบสวอนซี แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เจ้าถิ่นโคเวนทรี พวกเขาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางที่มีผลงานในบ้านที่ยอดเยี่ยม 5 เกมหลังสุดคว้าชัยชนะรวดทั้ง 5 นัด ขณะที่ทีมเยือนสวอนซี ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใคร มองว่าโคเวนทรีนั้นแข็งแกร่งมากกว่า ได้เล่นในบ้านด้วย แถมเกมรุกของพวกเขาก็เฉียบคมมากๆ มั่นใจว่าโคเวนทรีจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอน ดังนั้นตาเหยี่ยวมองแล้ว ขออยู่ฝั่งเจ้าบ้าน สกอร์ที่คาดโคเวนทรี 2-0 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบฮัลล์ซิตี้ เชฟฟิลด์ส่งบอลออกทะเลไปเรียบร้อยแล้วพ่ายแพ้ไป 4 จาก 5 เกม การป้องกันมีข้อผิดพลาดเยอะมาก แนวรุกฝืดเลย พึ่งพาอะไรไม่ได้ ความมั่นใจหดหายไปเยอะ ฝั่งฮัลล์ซิตี้ฟอร์มการเล่นใช้ได้เลย เก็บชัยได้ 4 จาก 4 เกม ตัวรุกอย่างเลียมมิลล่ากับแมตต์ครูกส์อันตรายเลย แนวรับโดนเจาะไป 6 เม็ด ขวัญกำลังใจดีมากฮัลล์ซิตี้ออกมาเยือนไม่มีอะไรต้องกลัวเจ้าบ้านเลย พวกเขาจะเปิดเกมรุกใส่อย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดเชฟฟิลด์ 0-2 อย่าลืมช่วยกด Subscribe หรือปุ่มติดตามให้กับช่องตาเหยี่ยวเซียนบอลด้วยนะครับ